สวัสดีครับพี่น้องครับ แต่ละมือแต่ละเว้นกับผมยัง นี่แหละ ถ่ายคอนเทนต์ครับ <laughs> คอนเทนต์แปลว่าอะไรก็บ่ฮู้คือกันครับเว้านำเขาเอาผ้าว่า เบิ่งรถแมคโครตักไม้เช่นเคยครับ เป็นจังได บ่มีหยังให้เบิ่งเลยครับนี่ ทอยเศษไม้ไปกองทิ้งนะครับผมไม่ไงครับถือ ไงกุ้มกุ้ม ภาษาไทยก็ฝุ่นกระจายกุ้มกุ้มพูดเลย เออครับ กำลังเทอยู่ครับพันนังพูดอยู่ไกลๆพุ่นนะ ไงกุ้มกุ้มเพื่ออะไรพุ่นกระไดเอา ต่างคนต่างไง นี่ จวดจวดแต่ละมือเนี่ย จัดไป น้ำมันกับหัวได้ไปโคตรเนี่ยไฮดรอลิกสายหัวกับสั่งกำลัง ไปเอา ไปซื้อสายอยู่ อันนี้มันหัวจักหน่อยก็ใส่ไปก่อนครับ ว่าเขาหน้างานนี่จอดว่าไดเนี่ยเขามาตรวจยากอีก แต่ละมือนี่ ท้องฟ้าสวยงามครับพี่น้องครับแจ่มใส ใช้อะไรก็เดิมพูดแล้ว เป็นเศษไม้ที่เขากองไว้แล้วครับ เขาถอนหักถอนโค่นทิ้งไว้ วัดเรียบร้อยแล้วนี่หน้าที่ ถ้อยไปทิ้งถ้อยไปกองไว้ครับไม่ได้ไปทิ้งหรอก พูดนะใส่อีกครับโอ้แน่นอนตัว นี่ทางตาได้เอาเว้ย โอ้ โอ้ นี่ โอ้ สุดยอดอ่ะ สุดยอดจริงๆเลย แต่ละมือแต่ละเว้นผมมีอย่างหรอกถ่ายคลิป ลงไว้ ผู้ใดที่เป็นครีเอเตอร์ที่เข้าใจดีนะครับแต่ผู้บ่ได้เป็นครีเอเตอร์ที่บ่เข้าใจนะครับ แต่ที่ว่าบักนี้ลงแต่คลิปอยู่เบิดมือเบิดเว้น เอ้าข่อยลงข่อยก็ได้เงินเนาะ มียอดเขาก็ได้เนาะ ผู้ใดเห็นผู้นั้นได้ก็ยังว่าแต่ต้องใช้ความอดทนนะครับ บ่อดทนบ่ได้นะครับบางคนก็เศร้าไปหลายล่ะ แต่ผมบ่เศร้าครับ ถ้าเล่นก็เล่นอยู่ไหมเนาะสิไปเศร้าเฮ็ดหยังเล่นก็เล่นปกติอยู่ไหม โอ้ยไม่ดี ใส่อีกใส่อีก ให้ได้หลายรถ เห็นปะ <laughs> ย้อนแสง โอ้ ไงกุ้ม รถเสียโอ๊ตครับ ตัดภาพมาทางแมคโครครับ โอ้ยสาใจเลยว่ะ เอาก้อนนี้พอละ ใส่หลายๆมันจะแง่ตา เอาพอละ ไป ไปกัน เรียบร้อยขึ้นรถ